วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ เอาตัวรอด ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆซอมบี้ระบาดนะครับผมสิ่งแรกเลยเนี่ยที่เราต้องเตรียมก็คือ อะไรวะ กระดาษเช็ดหน้านะครับผม เอาไว้สำหรับเขาเรียกว่าอะไรวะเช็ดหน้าตอนเวลาหน้ามันนะครับไม่งั้นอาจจะเป็นสิวได้ งั้นเราควรที่จะติดเอาไว้นะผม <laughs> เนี่ย เฮ้ยไฟฉายรองเท้าออกงานผู้หญิงถือว่าพวกนี้เป็นของที่จำเป็นมากๆนะผม อันนี้ห้องน้ำ ประแจเชื่อม เฮ้ยอันนี้ขายไม่ได้เลยนะผม ก็คือแปรงสีฟันนะครับเอ๊ะอะไรวะอ๋อ ก็เรียกได้ว่าเพื่อนบ้านผมเริ่มมาแล้วนะครับ เราควรที่จะ อุ้ยแม่งเข้ามาแล้ว อุ้ยเฮียตกใจสัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่จริงไม่จริง โอ้ <laughs> กูเออ เฮีย นี่กูมีชีวิตรอดแค่35 นาทีเหรอวะ โอเคนะผมตอนนี้ก็เรากลับมากับการเอาตัวรอดเวอร์ชัน 2.0 นะครับผม เฮียแม่งโผล่มาละ อุ้ย เฮ้ยโอ้ สวัสดีครับ เฮ้ยโอ้ เฮีย กูตาย ไม่จริงกูต้องรอด22 นาทีสัส โอเคตอนนี้เรากลับมากับเวอร์ชัน 3.0 นะครับผม คู่มือการเอาตัวรอด 3.0 เฮีย เอาแค่กระทะนี้ก็พอละชีวิตกูแม่งน่าจะไม่นานว่ะอยู่ไม่นานแน่ๆอะ เราจะต้องสู้กับซอมบี้ให้ได้นะครับผม โอ้ โอ้ โน ไอสัตว์โอ้ยเฮีย ตอนนี้กลับมากับเวอร์ชั่น 4.0 นะครับผม เฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ วิ่ง วิ่งไป เราต้องรอดเฮีย เฮีย โอเคนะผมตอนนี้ก็อยู่กับการเอาตัวรอด 5.0 นะครับผม อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องทำการ นี่ครับ เนี่ยครับแล้วก็พิมพ์ไปครับคาตาน่าคาตาน่าไอสัตว์คาตาน่าเฮียอะไร เฮ้ยหายไปไหนวะ เนี่ยครับตอนที่เกิดโรคระบาดแล้วก็ต้องหาคาตานะมาก่อนเลยนะผม เป็นอาวุธที่คมและเร็วที่สุดแล้วมั้งนะ มาดิเฮีย มึงคิดว่าพวกมึงเก่งมากเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีเราต้องวิ่งหนีจุก ไอ้เฮียมึงจะเดินช้าทำไม โอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่กับการเอาชีวิตรอด 6.0 นะครับผม <laughs> นี่จะกูกลายเป็นผู้หญิงเลย เฮ้ยโอ้โห เอเซมาเส เฮ้ยจุกโอ้เหี้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยตู้เย็นมีอะไรบ้างวะ ที่7 นาทีอ่ะ กูจะปิดร้านไลฟ์สัตว์ เหี้ย เหี้ย โอ้ เอาชีวิตรอดแล้วตอนนี้ไม่มีตอนนี้เอ๊ะอันนี้มันขอบแมปเหรอ มันขอบแมปหรือว่าอะไรวะเนี่ยทำไมมันถึงไม่มีนั่นวะ ต้องรอด ต้องรอดไปจากที่นี่ เหี้ย วิ่งไป โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมากันเลยจังวะ ฮึบกระโดด เอ้ยไอ้เหี้ยกระโดด เฮ้ยกระโดด กูรู้แล้ววิธีรอดนี่ โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้โห สัตว์มึงมากันทั้งตำบลเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยทำรั้วกูพังเลย ไอ้เหี้ยรั้วกูพังไอ้สัตว์ แล้วอยู่ในห้องน้ำครับ ห้องน้ำเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับผม เฮ้ย มากันแล้วเหรอ โอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวสัสๆอ่ะ แม่งกระจกแตก เฮ้ย มันไม่พังประตูแล้วอ่ะ เสียงเหี้ยอะไรวะ มันต้องออกมาดูข้างนอกก่อน อุ้ยเหี้ย โอ้ อันนี้กูเกิดที่ไหนเนี่ย เหี้ย แม่งเต็มเลยโอ้ เฮ้ย50 นาที ก็นานอยู่เหมือนกันนะ มีร่องรอยกระจกแตกเลย อื้อ ที่บาดเจ็บอุ้ยหนี แล้วกูไม่น่าปรับให้มันวิ่งได้เลยสัตว์ นี่กูตาย โอเค มารอบนี้แม่งแต่งตัวโคตรเท่อะโห เอาล่ะเราจะต้องรอดไปให้ได้กับคู่มือการรอดเฮ้ยเหี้ย ตกใจหมดไอสัตว์เฮ้ย โอเคโอ้โห ไอ้เหี้ยกูตาย พอเถอะไอ้สัตว์แล้วกูมาเล่นทำไมวะเนี่ยเหี้ยมันมาทรมานตัวเองเลยพอละ ไปดีกว่า